Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง ทะเลสาบลาเนียตั้งอยู่ในภูมิภาคทางตอนเหนือของรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ทะเลสาบนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญที่สุดของภูมิภาค รวมถึงการมีบทบาทสำคัญในการจัดการทรัพยากรน้ำและพลังงานของรัฐ การสร้างก็เริ่มต้นขึ้นในปี 1950 นะครับ เมื่อรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอุดหนุนแผนการสร้างเขื่อนบูฟอร์ด บนแม่น้ำแชตตาฮูซี เพื่อวัตถุประสงค์หลายประการครับ ได้แก่การควบคุมน้ำท่วม การผลิตพลังงานไฟฟ้าพลังน้ำ และการจัดหาแหล่งน้ำให้แก่ภูมิภาคแอตแลนตา การวางแผนและการออกแบบเขื่อนเนี่ยนะฮะ รับผิดชอบโดยวิศวกรแห่งกองทัพสหรัฐ จนในปี 1956 การก่อสร้างเขื่อนก็เสร็จสมบูรณ์และเริ่มมีการกักเก็บน้ำจนกลายมาเป็นทะเลสาบลาเนียในปัจจุบันครับ ทะเลสาบลาเนียมีพื้นผิวน้ำประมาณ 154 ตารางกิโลเมตร และมีชายฝั่งยาวกว่า 1,113 กิโลเมตร มีความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 18 เมตร และมีความลึกสูงสุดอยู่ที่ 49 เมตร ทะเลสาบนี้ถูกตั้งชื่อตามซิดนีย์ลาเนีย กวีและนักดนตรีชาวอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงอยู่ในศตวรรษที่ 19 ลาเนียเป็นที่รู้จักจากบทกวีเรื่อง The Song of the Chattahoochee ซึ่งเขียนเกี่ยวกับแม่น้ำแชตตาฮูซีที่ไหลผ่านบริเวณภูมิภาคนี้นะครับ จากนั้นทะเลสาบลาเนียและพื้นที่โดยรอบก็ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วครับ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมนันทนาการ มีการสร้างที่พักอาศัย รีสอร์ท สนามกอล์ฟ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้พักอาศัยนะครับ ก็นับเป็นสถานที่สำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่น การตกปลา การเล่นเรือ การเล่นน้ำ และการเดินป่า ในฤดูร้อนนะฮะ ทะเลสาบแห่งนี้ก็จะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจ และทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะครับ ทะเลสาบลาเนียเนี่ยเผชิญกับปัญหาด้านความปลอดภัยในการเล่นน้ำและกิจกรรมต่างๆ เนื่องจากมีอุบัติเหตุและเหตุการณ์จมน้ำเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเลยนะครับ รัฐบาลและหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยก็ได้พยายามเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย และการให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการใช้ทะเลสาบลาเนียอย่างปลอดภัย กระนั้นก็ตามนะฮะก็ยังมีการสูญเสียชีวิตในทะเลสาบแห่งนี้ปีนับร้อยคนเลยทีเดียวครับ และเมื่อมีการสูญเสียชีวิตมากมายขนาดนี้นะฮะแน่นอนว่าทะเลสาบลาเนียนอกจากจะมาพร้อมกับคุณประโยชน์และกลายเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของทุกคนนะฮะก็ยังเป็นสถานที่รวมเรื่องราวอาถรรพ์ที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาแห่งหนึ่งอีกด้วยครับ หนึ่งในประเด็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดเกี่ยวกับการสร้างทะเลสาบลาเนียก็คือผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่นและชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ก่อนการสร้างเขื่อนนะฮะหลายชุมชนเนี่ยถูกบังคับให้ย้ายออกจากบ้านเรือนของพวกเขาเพื่อเปิดทางให้กับการกักเก็บน้ำจนเกิดเป็นทะเลสาบนั่นแหละนะครับซึ่งก็มีชุมชนทั้งชาวพื้นเมืองและชาวผิวสีที่ต้องถูกบังคับให้ย้ายออกจากที่ดินของตนหลายคนได้รับค่าชดเชยครับแต่ยังคงรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมชาวบ้านชาวพื้นเมืองเนี่ยนะฮะที่อาศัยอยู่ในแถบเนี้ยมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มันยาวนานการถูกบังคับให้ย้ายออกจากพื้นที่นั้นมีผลกระทบต่อความเชื่อวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของพวกเขาครับชาวพื้นเมืองที่ถูกกระทบจากการสร้างเขื่อนมากที่สุดก็คือชาวเชอโรกีครับ ก่อนจะมีการสร้างทะเลสาบลาเนียพื้นที่บริเวณนี้นะฮะก็เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองดั้งเดิมรวมถึงชาวพื้นเมืองกลุ่มต่างๆที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและวัฒนธรรมที่เข้มแข็งหนึ่งในกลุ่มชาวพื้นเมืองที่มีความสำคัญที่สุดในภูมิภาคนี้ก็คือเผ่าเชอโรกี เชอโรกีก็เป็นหนึ่งในชนพื้นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงบริเวณในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นรัฐจอร์เจียชาวเชอโรกีนั้นมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและระบบสังคมที่เป็นระเบียบมีการทำการเกษตรการล่าสัตว์และการประมงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับพวกเขานะฮะมีความเชื่อในวิญญาณและธรรมชาติโดยมีพิธีกรรมและประเพณีเกี่ยวกับการเคารพนับถือธรรมชาติและวิญญาณของบรรพบุรุษร่วมด้วยครับจนเมื่อชาวยุโรปเริ่มขยายอาณานิคมเข้ามาตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนี้นะฮะชาวเชอโรกีก็เริ่มเผชิญกับการกดดันและการสูญเสียที่ดินของตนเองครับ จนในปี 1830 รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมาย India Remove One ซึ่งส่งผลให้ชาวเชอโรกีและชนพื้นเมืองอื่นๆนั้นต้องถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนอินเดียนซึ่งปัจจุบันก็คือรัฐโอคลาโฮมาเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นที่รู้จักกันในนามเส้นทางแห่งน้ำตา Trail of Tears เนื่องจากความทุกข์ทรมานและการเสียชีวิตของชาวพื้นเมืองในระหว่างการเดินทางย้ายถิ่นฐานครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็ต้องขอขยายความของกฎหมาย India Remove One ในปี 1830 สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ กฎหมาย India Remove One 1830 เป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในสมัยประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันนะครับก็มีจุดประสงค์หลักในการย้ายถิ่นฐานของชาวพื้นเมืองอเมริกันจากพื้นที่ตะวันออกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีไปยังพื้นที่ตะวันตกหรือที่เรียกว่า Indian Territory ที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือรัฐโอคลาโฮมาใจความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นะครับเช่น อนุญาตให้รัฐบาลกลางสามารถเจรจาและทำข้อตกลงกับชนพื้นเมืองอเมริกันเพื่อแลกเปลี่ยนที่ดินของพวกเขาในพื้นที่ตะวันออกกับที่ดินในพื้นที่ของตะวันตกครับซึ่งก็คือการบังคับใช้กฎหมายให้คนพื้นเมืองเนี่ยย้ายถิ่นฐานอย่างไม่เต็มใจนั่นเองครับก็เลยทำให้ชนพื้นเมืองที่ยินยอมนะฮะจะต้องย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนที่กำหนดเอาไว้ในพื้นที่ตะวันตกโดยรัฐบาลเนี่ยนะฮะจะให้ที่ดินใหม่และการสนับสนุนในการย้ายถิ่นฐานครับและแม้ว่ากฎหมายเนี่ยจะกล่าวถึงการย้ายถิ่นฐานโดยสมัครใจแต่ในหลายกรณีนะฮะก็มีการบังคับใช้และการข่มขู่เพื่อให้ชาวพื้นเมืองเนี่ยต้องยอมย้ายจากที่ดินของพวกเขาอย่างไม่เต็มใจครับ ส่งผลกระทบที่สำคัญก็คือการเดินทางที่มันโหดร้ายเส้นทางแห่งยาวไกลจนกลายเป็นเส้นทางแห่งน้ำตา Trail of Tears ในที่สุดนะครับ ชาวพื้นเมืองหลายเผ่าถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานรวมถึงเผ่าเชอโรกีเผ่าครีกเผ่าซิกาชอนะฮะเผ่าโชกทอและก็เผ่าเซมิโนครับ ผู้คนต้องเผชิญกับการเดินทางและความทนทุกข์ทรมานการเดินทางที่ยากลำบากการย้ายถิ่นฐานนี้นะฮะเกิดขึ้นในสภาพอากาศที่เลวร้ายไม่มีการจัดเตรียมที่เพียงพอชนพื้นเมืองเนี่ยต้องเดินทางไกลผ่านภูมิประเทศที่มันยากลำบากและการเสียชีวิตนะครับ และระหว่างการเดินทางเนี่ยก็มีคนตายจำนวนมากมาจากการอดอยากนะฮะการเจ็บป่วยและความหนาวเย็นประมาณว่าชนพื้นเมืองนั้นมีการเสียชีวิตมากกว่า 4,000 คนเลยนะครับซึ่งระหว่างการย้ายถิ่นฐานและผลกระทบทางวัฒนธรรมเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียทางวัฒนธรรมดั้งเดิมสูญเสียที่ดินดั้งเดิมการสูญเสียบ้านเรือนและการเดินทางที่เต็มไปด้วยความทนทุกข์ทรมานนั้นมันส่งผลต่อผลกระทบทางด้านจิตใจและสังคมอย่างมากต่อชนพื้นเมืองครับกฎหมายอินเดีย Removal นะฮะก็เป็นหนึ่งในบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้กำลังและการขาดความเคารพต่อสิทธิและวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองอเมริกันเป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่ความตายและความทนทุกข์ทรมานอย่างมากของชาวพื้นเมืองและเป็นตัวอย่างของนโยบายที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาครับ และปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างชาวพื้นเมืองดั้งเดิมและชาวผิวขาวในภูมิภาคนี้นะฮะก็เป็นตัวอย่างของความขัดแย้งที่เกิดจากการขยายตัวและการพัฒนาที่ไม่คำนึงถึงสิทธิและวัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง เรื่องราวของชาวเผ่าเชอโรกีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทะเลสาบลาเนียเนี่ยก็ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญในการเข้าใจประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชนต่างๆในสหรัฐอเมริกา และนอกจากนี้นะครับการสร้างทะเลสาบลาเนียยังทำให้มีการกักเก็บน้ำที่มันท่วมพื้นที่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยและสุสานของชาวเชอโรกีรวมถึงชนพื้นเมืองอื่นๆด้วยนะครับแม้ว่าจะมีการพยายามย้ายศพออกจากสุสานก่อนการกักเก็บน้ำเนี่ยนะฮะแต่ก็มีสุสานและซากศพหลายแห่งที่ยังคงจมอยู่ใต้น้ำและเนี่ยจึงทำให้เกิดเรื่องเล่าอาถรรพ์และความเฮี้ยนต่างๆเกี่ยวกับผีและคำสาปของทะเลสาบลาเนีย มีรายงานว่าในบางบริเวณของทะเลสาบนี้มีสุสานเก่าอยู่ใต้น้ำรวมถึงโบสถ์เก่าและโครงสร้างอื่นๆของชุมชนที่เคยอยู่ในพื้นที่นี้และนี่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าทะเลสาบลาเนียเกิดอาถรรพ์มากมายครับ